สัญญาณเตือนโรคมะเร็งลำไส้ อาการที่ควรระวัง อาการท้องผูก การท้องผูกเป็นอาการที่พบบ่อยในผู้ที่เป็นโรคมะเร็งลำไส้เนื่องจากเนื้องอกในลำไส้อาจกดทับการไหลเวียนของอาหาร อาการท้องอืดและบวม อาการท้องอืดและบวมอาจเกิดจากการปลดปล่อยก๊าซจากเนื้องอกในลำไส้ อาการเจ็บแสบหรือปวดท้อง การปวดท้องสามารถเกิดขึ้นในส่วนต่างๆของลำไส้และอาจมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น การมีเลือดในอุจจาระ การเลือดในอุจจาระอาจเป็นเครื่องสัญญาณของโรคมะเร็งลำไส้อาจมีเลือดออกเป็นเลือดสดหรือเลือดในสีดำ น้ำหนักลดลงโดยไม่ชัดเจน ผู้ที่มีโรคมะเร็งลำไส้บางครั้งอาจเสียน้ำหนักโดยไม่ทราบสาเหตุเนื่องจากการรับประทานอาหารที่ไม่เพียงพอหรือมีการดูแลสุขภาพที่ไม่เหมาะสม หากคุณมีอาการข้างต้นหรือเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ควรตรวจสุขภาพประจำปี หรือการตรวจโดยการส่องกล้อง ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจวประเทศจีน